รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในช่วงวิกฤตการณ์ที่ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เกิดการระบาดในสังคมไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ทำให้ผู้คนในสังคมหลีกเลี่ยงงานสังสรรค์หรืองานที่มีการชุมนุมรวมตัวกัน วิกฤตการณ์นี้ยังส่งผลกระทบถึงพนักงานประจำ ต้องเปลี่ยนมาทำงานที่บ้านหรือที่เรียกว่า work from home ส่วนประชาชนก็หันมาใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายมากขึ้น เมื่อกล่าวถึงการซื้อของในช่วงเวลาแบบนี้ ช่องทางออนไลน์ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วย สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย ต้องล้างมือให้สะอาดและใช้เจลแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรค ต้องยืนห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร แต่ที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจคนไทยที่มีให้กันในยามทุกข์ยากลำบาก และผมก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อชาติเพื่อประเทศไทยกันนะครับ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมาย ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครใครอยากทำดี โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครใครอยากทำความดี